สวัสดีครับนี่คือเวลาของสืบสวนความจริง ประจำวันเสาร์ที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สืบสวนความจริงวันนี้ผมและทีมงาน จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องการตรวจสอบการครอบครองที่ดินนสสามก ของนางสมพร นางสาวชนาพันธ์และนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ซึ่งล่าสุดนั้นกรมป่าไม้ ได้มีคำสั่งเพิกถอนนสสามกทั้งสามฉบับ ทำให้รัฐนั้นได้ที่ดินป่าคืนมา สองพัน กว่าไร่เศษ ส่วนอีกเรื่องหนึ่ง แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กำลังระบาดหนัก มีหลายกลุ่มอาชีพที่ถูกหลอกลวง เรามาดูมาตรการเชิงรุกของตำรวจต่อการรับมือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ว่าจะปราบปรามขบวนการนี้ได้หรือไม่ ส่วนคดีเด่นปปช วันนี้เราจะไปดูการชี้มูลความผิดคุณดำรงพิเดชเมื่อครั้งเป็นอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กรณีอนุมัติงบประมาณอบรมเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแต่มาร่วมชุมนุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไปดูเรื่องแรกนะครับกรณีที่สสราชบุรีปารีณาไกรคุปต์ เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบการถือครองที่ดิน ของนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจแม่ของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ในการครอบครองพื้นที่ตำบลรางบัว จังหวัดราชบุรี หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบปรากฏว่าคุณสมพร ครอบครองทั้งโฉนดนสสามกนสสาม ใบพบทห้า และนอกจากนั้นก็ยังมีพื้นที่ ใบนสสอง หลังจากที่มีการตรวจสอบอยู่ประมาณหนึ่งปี กรมป่าไม้แจ้งความดำเนินคดีคุณสมพร และต่อมาก็แจ้งความดำเนินคดีคุณธนาธรและคุณชนาพันธ์ในการครอบครองเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบ ไปดูเรื่องนี้ครับว่ามีการตรวจสอบและพบว่าการครอบครองที่ผิดกฎหมายนำมาสู่การเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ของกรมที่ดินครับ ศูนย์ป่าไม้ราชบุรีสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สิบราชบุรีกรมป่าไม้ตรวจสอบเอกสารที่ดินของนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจจำนวนเจ็ดสิบเจ็ดแปลงจำแนกเป็นโฉนดที่ดินหนึ่งแปลงนสสามกห้าสิบห้าแปลงเนื้อที่ประมาณ สองพัน ไร่นสสาม สิบสี่แปลงเนื้อที่หกร้อยเก้าสิบสี่ไร่เศษนสสอง เจ็ดแปลงเนื้อที่สามร้อยห้าสิบไร่ รวมเนื้อที่ประมาณ สามพันเก้าสิบแปด ไร่ ในการตรวจสอบนางสมพรมอบอรสาเศรษฐปราโมทเป็นผู้แทนนำชี้ พร้อมนำเอกสารกรรมสิทธิ์ที่ดินมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ ผลการตรวจสอบณวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่า หนึ่ง ที่ดินทั้งหมดอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าฝั่งซ้ายแม่น้ำภาชี และซ้อนทับกับเขตปฏิรูปที่ดิน ของสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ซึ่งประกาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ไม่มีแผนงานพร้อมงบประมาณที่จะดำเนินการจึงไม่มีผลเป็นการเพิกถอนป่าสงวนแห่งชาติ และแปลงที่ดินทั้งหมดซ้อนทับในเขตป่าไม้ถาวรหมายเลข แปดสิบห้า ประกาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง สอง นสสามกทั้ง ห้าสิบห้า ฉบับ ออกโดยไม่มีหลักฐานเดิมคือสคหนึ่ง ออกให้โดยการเดินสำรวจเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ก่อนประกาศพื้นที่เป็นป่าสงวนแห่งชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แต่พื้นที่ดังกล่าวรัฐประกาศเป็นเขตป่าไม้ถาวรหมายเลข แปดสิบห้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ก่อนการออกเอกสารนสสามกทั้ง ห้าสิบห้า ฉบับ ทำให้นสสามกทั้ง ห้าสิบห้า ฉบับเป็นเอกสารที่ออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย สาม จากพยานหลักฐานที่เชื่อถือได้ว่า นางสมพรมีเจตนาครอบครองที่ดินนสสอง โดยการซื้อเปลี่ยนมือจากบุคคลอื่นแบบผิดกฎหมายจำนวน เจ็ด แปลงเนื้อที่ สามร้อยห้าสิบ ไร่ โดยแปลงที่ดินนสสองเป็นประเด็นปัญหาซ้อนทับที่ดินในเขตป่าสงวนแห่งชาติ มีการร้องเรียนของกลุ่มชาวบ้านหมู่ สิบสี่ ตำบลรางบัว อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ที่มีแผนจัดตั้งป่าชุมชนของหมู่บ้าน แต่ได้มีตัวแทนของนางสมพร ซึ่งออกมาตรวจสอบร่วมกันกับเจ้าหน้าที่หลายฝ่าย ได้ยอมรับการครอบครอง ทั้งแสดงเจตนามอบให้หมู่บ้านจัดตั้งป่าชุมชน ซึ่งเป็นการแสดงเจตนาครอบครองนสสองแบบผิดกฎหมายของนางสมพร สี่ ตรวจสอบพบว่านางสมพรครอบครองที่ดินมือเปล่าแบบผิดกฎหมาย หรือใบพบทห้าอีกหนึ่งแปลงเหนือที่ เก้าสิบ ไร่ ในท้องที่หมู่สาม ตำบลรางบัว อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี โดยพบใบเสร็จรับเงินที่ระบุชื่อนางสมพร จ่ายเงินค่าที่ดินมือเปล่า ในเขตป่าสงวนแห่งชาติจำนวน เก้าสิบ ไร่ ในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ส่วนโฉนดที่ดินหนึ่งแปลง และนสสามอีก สิบสี่ ฉบับ ต้องขยายผลตรวจสอบ สำหรับต้นเรื่องของการตรวจสอบที่ดินครอบครัวจึงรุ่งเรืองกิจ สืบเนื่องจากช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สสราชบุรีปารีนาไกรคุป ร่วมกันกับนายอำเภอจอมบึง เจ้าหน้าที่ป่าไม้ เจ้าหน้าที่ที่ดิน และผู้นำชุมชน ยื่นหนังสือให้กรมป่าไม้ตรวจสอบที่ดินหมู่ สิบสี่ ตำบลรางบัว อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ของนางสมพร ซึ่งพบว่าครอบครองเอกสารสิทธิ์หลายประเภท มีทั้งนสสามก นสสาม รวมกว่า สองพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันแปดร้อย ไร่ และพื้นที่ภบทห้าอีกประมาณ ห้าร้อย ไร่ เมื่อเจ้าหน้าที่นำค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์ของจุดที่ตั้งที่ดินตามที่ตัวแทนของนางสมพรนำมาแสดงและนำชี้มาขึ้นรูปแปลงที่ดิน พบว่ามีพื้นที่ สามพันห้าสิบห้า ไร่เศษ ร้อยละ เก้าสิบแปดจุดห้า อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผู้รับผิดชอบคือสปก.และพื้นที่ สี่สิบสาม ไร่เศษ หรือคิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดห้า อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าฝั่งซ้ายแม่น้ำภาชี และพื้นที่ป่าไม้ถาวรแปลงหมายเลข แปดสิบห้า เมื่อหลักฐานปรากฏเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าพื้นที่ สามพันห้าสิบห้า ไร่ อยู่ในเขตสปก.และอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติและเขตป่าไม้ถาวร สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมป่าไม้แจ้งความเอาผิดนางสมพรเป็นคดีที่หนึ่ง กรณีครอบครองนสสอง จำนวน เจ็ด แปลง เนื้อที่ สามร้อยห้าสิบ ไร่ และการถือครองภปทห้า อีกหนึ่งแปลง เนื้อที่ เก้าสิบ ไร่ จากนั้นเจ้าหน้าที่สืบสวนขยายผล จนกระทั่ง สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อธิบดีกรมป่าไม้ อดิศร นุชดำรง และรองอธิบดีกรมป่าไม้ ชีวภาพ ชีวธรรม แจ้งความเพิ่มเติม นางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ นางสาวชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจ และนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ เป็นคดีที่สอง กรณีถือครองนสสามกที่ออกโดยมิชอบจำนวน หกสิบ ฉบับ มาครอบครองพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าฝั่งซ้ายแม่น้ำภาชี จังหวัดราชบุรี จำนวน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ไร่ สามงาน แปดสิบสอง ตารางวา ทั้งนี้ผลการตรวจสอบพบว่าพื้นที่ที่มีการครอบครองทำประโยชน์ อยู่ในท้องที่ตำบลรางบัว ตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี เป็นพื้นที่ต่อเนื่องขนาดใหญ่ มีการใช้ประโยชน์โดยปลูกยูคาลิปตัส สืบทราบมีการจ้างผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม ตำบลด่านท่าตะโก เป็นคนเฝ้าดูแลพื้นที่ นสสามกที่ออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย หกสิบ ฉบับ ตรวจสอบพบผู้ครอบครองคือ นางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ ห้าสิบสาม ฉบับ เนื้อที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ไร่ นางสาวชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจ ห้า ฉบับ เนื้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ไร่ และของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ สอง ฉบับ เนื้อที่ แปดสิบเอ็ด ไร่ รวมเนื้อที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ไร่ สามงาน แปดสิบสอง ตารางวา
เราก็พบว่าไอ้นสสามกพวกนี้สักประมาณหกสิบแปลงเนี่ย มันออกมาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายอ่ะใช่ไหมเพราะที่ดินตรงนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันเป็นป่าสงวน แต่ก่อนที่จะเป็นป่าสงวนเนี่ยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองเนี่ย มันถูกกำหนดให้เป็นป่าไม้ถาวร คือเตรียมตัวจะเป็นป่าสงวน เมื่อมันเป็นป่าไม้ถาวรแล้วเนี่ยใครก็จะเข้าไปยึดถือครอบครองเนี่ยไม่ได้ แต่ที่ที่การที่เอานสสามกซึ่งมันไม่ได้มีสคหนึ่ง ไม่ได้มีอะไรที่ที่มันจะมาก่อนน่ะก่อนที่จะประกาศเป็นป่าถาวรเนี่ยนะฮะมาแสดงเนี่ยมันผิดเพราะอะไรหรือเปล่าเพราะนสสามกพวกนี้มันออกตอนปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หลังจากประกาศเป็นป่าไม้ถาวรสักประมาณ หกเจ็ด ปีละหกปี ก็ไปออกทับเขาอะเอาง่ายๆใช้ภาษาชาวบ้านคือไปออกทับมันก็ผิด แต่ปัจจุบันเนี่ยนสามกทั้งหมดหกสิบแปลงเนี่ยมันก็อยู่ใน การครอบครองของทั้งสามท่านก็คือคุณสมพรคุณชนาพันธ์คุณธนาธรนะ
คณะเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันพิจารณาแล้วตามรายละเอียดข้างต้น จึงเห็นว่าเป็นการกระทำที่เชื่อได้ว่าเป็นการกระทำความผิดดังนี้ หนึ่ง ตามพรบป่าสงวนแห่งชาติ สองพันห้าร้อยเจ็ด พรบป่าไม้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ประมวลกฎหมายที่ดินตามพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดิน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด และประมวลกฎหมายอาญา เห็นควรให้พนักงานสอบสวนพิจารณาคดีดำเนินต่อไปในฐานความผิดดังนี้ หนึ่ง กระทำความผิดตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ สองพันห้าร้อยเจ็ด มาตรา สิบสี่ สอง กระทำความผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา ห้าสิบสี่ สาม กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายที่ดิน มาตรา เก้า สี่ กระทำความผิดตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา เก้าสิบเจ็ด ห้า การกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด โดยให้เอาผิดกับนางสมพร นางสาวชนาพันธ์ และนายธนาธร พร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่ร่วมกันกระทำความผิดอีก ห้า คน รวมทั้งฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท
คณะทำงานเนี่ยมีความเชื่อ สรุปว่าเชื่อว่าทั้งสามท่านเนี่ย ทราบและรู้ดีว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นป่าสงวน นะและทราบและรู้ดีว่าเอกสารสิทธิ์พวกนี้นสามกพวกนี้มันออกมาโดยที่มันอยู่ในป่าสงวน และมันมีเอ่อเขาก็ได้แจ้งไว้แล้วนะฮะตอนซื้อขายกันว่ามัน มันอาจจะถูกเพิกถอน หรือถ้ามันเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ยต้องรับผิดชอบกันเองนะอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะเขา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 เขียนไว้ชัดเขาทำบันทึกเป็นบันทึกทางราชการ แจ้งไว้ทุกแปลงคนที่จะไปซื้อที่ดิน สองสามพันไร่เนี่ย เมื่อทราบว่าเอกสารเนี่ยมันมีปัญหานะ มันก็จะต้องด้วยความเป็นยูชนเนี่ยมันก็จะต้องตรวจสอบให้ได้ข้อความเป็นกระจ่างชัดถ้ามันไม่ถูกต้อง ก็ยังไปซื้อมาอย่างเงี้ยมันมันแล้วเอามาครอบครองที่ดินในเขตป่าสงวน แล้วก็ ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันตัวเรามาตรวจเจอเนี่ยมันก็หลายปีมันก็ทำให้เกิดความเสียหายภาครัฐ
ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสมพรเดินทางเข้าพบกับพันตำรวจเอกกฤษณะสุขสมบูรณ์รองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่บก.ปตส.เพื่อรับทราบข้อกล่าวหา ส่วนเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ร่วมกันออกเอกสารสิทธิ์โดยไม่ชอบตรวจสอบพบว่ามีเจ้าหน้าที่ภาครัฐเจ้าพนักงานที่ดินและเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองร่วมกันออกเอกสารสิทธิ์นสสามกทั้งหกสิบแปลงเนื้อที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ไร่เศษประกอบด้วย หนึ่ง นายวานิพภธรรมวิเศษเจ้าหน้าที่พิสูจน์สอบสวน สอง นายรวมชลิตโกมุตผู้ช่วยผู้กำกับภาคสนาม สาม นายไพโรจน์รัตนวิสารนนท์ผู้ควบคุมสาย สี่ นายโกศลลักษิตานนท์ผู้ลงนามเห็นควรให้ออกนสสามก ห้า นายเฉลิมวงศ์สรรพสิริปลัดอำเภอทำการแทนนายอำเภอจอมบึงเป็นผู้ลงนามคำสั่งให้ออกเอกสารนสสามกตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ตรงนี้มันก็มีข้อมูลอยู่บางส่วนนะที่เห็นความเชื่อมโยงความอะไรเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะมันก็จะต้องขยายผลให้ถึงคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคนที่เกี่ยวข้องก็คือหนึ่งเจ้าที่ภาครัฐ มันก็มีหลักฐานหมดแหละใครเกี่ยวข้องหมดเจ้าที่ภาครัฐเนี่ยก็คือจะต้องรู้ว่ามันมีอะไรยังไงนะ แล้วก็การที่มันบันทึกไว้ในทุกแปลงว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อยู่ในเขตป่าสงวนเนี่ย นะมีเจตนายังไง แล้วทำอะไรต่อเนื่องกันบ้างนะความเชื่อมโยงของกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามอะไรตรงนี้มันมันก็จะต้องต้องเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องในเรื่องของชั้นพนักงานสอบสวนนะฮะซึ่งเราเองเราก็มีข้อมูลอยู่
คดีนี้พนักงานสอบสวนกองกำกับการห้ากองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาตามฐานความผิดในคดีอาญาที่ สี่ถึงหกทับสองห้าหกสี่ รายนางสมพรนางสาวชนาพันธ์และนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจในคดีถือครองนสสามกหกสิบฉบับ แต่พนักงานอัยการได้ส่งคืนสำนวนให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อสอบปากคำรองอธิบดีกรมป่าไม้ชีวภาพชีวธรรมในประเด็นการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์นสสามกจากกรมที่ดินเพื่อประกอบสำนวน ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมที่ดินโดยรองอธิบดีกรมที่ดินสมเกียรติถนอมกิติซึ่งได้รับมอบหมายจากอธิบดีกรมที่ดินได้มีคำสั่งเพิกถอนหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือนสสามกในท้องที่ตำบลด่านทับตะโกตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีจำนวน ห้าสิบเก้า ฉบับเนื้อที่รวม สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไร่ หนึ่งงาน หกสิบเก้า ตารางวาของนางสมพรนางสาวชนาพันธ์และนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเนื่องจากที่ดินตั้งอยู่ในเขตป่าไม้ถาวรป่าฝั่งซ้ายแม่น้ำภาชีหมายเลข แปดสิบ ห้า ซึ่งต่อมาได้ประกาศเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าฝั่งซ้ายแม่น้ำภาชีเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จึงเป็นการฝ่าฝืนมาตรา ห้าสิบแปด แห่งประมวลกฎหมายที่ดินที่ห้ามดำเนินการในเขตป่าไม้ถาวรและเป็นที่ดินต้องห้ามมิให้ออกนสสามก กรมที่ดินจึงเพิกถอนนสสามกทั้ง ห้าสิบเก้า ฉบับ
เพราะว่าตอนที่ดิฉันซื้อเนี่ยดิฉันเองก็ไม่ใช่เป็นมือหนึ่งนะคะในการซื้อที่ผืนนี้เพราะว่ามันซื้อกันมาหลายทอดแล้ว แล้วก็ตอนที่ซื้อเนี่ยก็เอกสารสิทธิ์ทั้งหมดเนี่ยก็มีครบเลยค่ะไม่ได้ไปเกี่ยวกับเรื่องเอกสารอะไรที่ไปขออะไรแต่อะไรไม่เกี่ยวค่ะ คือข้อเท็จจริงข้อนี้เนี่ยก็คือที่ดินสมัยนู้นเนี่ยก็เข้าใจว่าแม้กระทั่งกรมที่ดินเองก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่า ที่ดินผืนนี้เนี่ยอยู่ในป่าหรือไม่ก็มีการให้ เซ็นบันทึกไว้ว่า ถ้าเกิดที่ดินผืนนี้เนี่ยอยู่ในอยู่ในป่านะคะอนาคตอาจจะมีการเพิกถอน นะคะก็เลยคิดว่าส่วนนี้เนี่ยทางกรมที่ดินเนี่ยคือทำไว้เนี่ยเพื่อกันสำหรับประชาชนที่จะไปฟ้องเขานะคะแต่ว่าทางกรมที่ดินเนี่ยทำเอกสารอย่างนี้มาให้เซ็นก็ต้องถือว่าต้องต้องเซ็นใช่ไหมคะแต่ในเมื่อกรมที่ดินเองเขายังไม่ไม่ทราบแน่ชัด แล้วดิฉันเนี่ยราษฎรทั่วไปเนี่ยดิฉันจะไปทราบได้ยังไงว่าตรงนี้อยู่ในเขตป่าหรือไม่อยู่ในเขตป่า ซื้อมาเป็นเวลาถึงสามสิบปีแล้วเบื้องต้นเนี่ยทีแรกคิดว่าจะซื้อผืนนี้เนี่ยมาทำบางโปรเจกต์แต่พอหลังจากซื้อที่มาแล้วเนี่ยก็คิดว่ามาวิเคราะห์แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมนะคะก็เลยปล่อยที่เนี่ยว่างเปล่าตั้งแต่บัดนู้นจนบัดนี้นะคะไม่ได้ไม่ได้ใช้ประโยชน์ทำอะไรเลยส่วนตัวฉันเองก็ถูกร้องเรียนว่าฉันลุกป่ากินป่าเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีใหญ่โตขึ้นมาขอยืนยันว่าที่ผืนนี้ซื้อมาโดยถูกต้องตามกฎหมายวันดีคืนดีก็มาบอกว่าผิดแล้วก็จะเพิกถอนแต่ถ้าเกิดพิสูจน์กันบนชั้นศาล แล้วว่าที่ผืนนี้อยู่ในเขตป่า ฉันยินดีที่จะคืนให้แต่อย่ามากล่าวหาว่าครอบครัวของดิฉันโกงบ้านโกงเมืองเด็ดขาด
คำสั่งของอธิบดีกรมที่ดิน ที่ให้เพิกถอนนสสามกห้าสิบเก้าฉบับ เนื้อที่ สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไร่ นั่นทำให้ประเทศชาติได้ผืนป่ากลับคืนมา ส่วนคุณสมพรคุณชนาพันธ์และคุณธนาธร จะต้องถูกดำเนินคดีทางอาญาและทางแพ่งที่มีการเรียกค่าเสียหายในการทำให้พื้นที่ต้นน้ำของประเทศเสียหายกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท เรื่องนี้เป็นมหากาพย์ที่ต้องติดตามต่อไปนะครับ ในช่วงหน้าเราจะไปติดตามมาตรการเชิงรุกของตำรวจกับการปราบปรามแก๊งคอเซ็นเตอร์ครับ